ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันที่ 16 มิถุนายนพุทธศักราช 2559 วัน พรุ่งนี้ เป็นวัน พระองค์พาเสด็จนะพี่น้องลูกหลานศรัทธาญาติโยมรับเสด็จผู้ก้อน เพราะว่าท่านจะได้สมโภช พระพุทธปฏิมา ที่พระศรีหสายญาติ พระนอนหรือพระปรางปรินิพพาน ที่ท่านสร้างมาหลายปีแต่ปีนี้ คงจะสมโภชให้เข้าฉลอง งานเสร็จบริบูรณ์ทุกอย่างแล้ว ก็ทูลเชิญพระองค์พาเสด็จ แล้วก็ เจ้าพระคุณสมเด็จมหามุนีวงศ์ วัดราชบพิตรเป็นผู้เป็นองค์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บนพระเศียรของพระพุทธปฏิมา วันพรุ่งนี้ วันที่17ตอนบ่าย ประมาณสักบ่าย 3-4 โมงเย็น แต่หลวงพ่อก็คงจะวันนี้ก็คงจะขึ้นไปดู งานความพร้อมของงานกับลูกหลาน แล้วก็วัน ที่17นะ ท่านเจ้าภาพคุณปิยวัน คุณอู๊ดคุณปิยวันมานิมนต์หลวงพ่อ จะไปถวายของที่ระลึกกับพระองค์พา เจ้าท่านอาจารย์ชาลีจะเป็นผู้ มอบ อะไรมอบ อะไรของที่ระลึกแต่หลวงพ่อจะเป็นผู้มอบพระพุทธปฏิมานะ พระพุทธรูปเล็ก ถวายองค์พานะ วันที่17 วันวันก่อนคุณ ปิยวันมานิมนต์หลวงพ่อนะ เกิดคราวก่อนก็เหมือนกันนะ สมเด็จพระเทพเสด็จ เปิดสมโภช พระเจดีย์ภูก้อน แต่หลวงพ่อก็ได้ถวายของที่ระลึกกับพระเทพ <coughs> ในคราวนั้นครั้งนั้น ถ้าพูดมันนี้ก็โอ้หลายปีแล้วนะ ป่าจะเข้า10 ปีจะละมั่ง หลายปีแล้ว แต่วันนี้กับวันพรุ่งนี้ ท่านก็ฉลองไปเรื่อยๆนะ นิมนต์ครูบาอาจารย์พระเถระ มาแสดงธรรมเป็น ภาคๆไปภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ แต่หลวงพ่อเป็นองค์แสดงธรรม เย็นของวันที่20วันที่20 มิถุนายนนะ แต่วันนั้นงานของหลวงพ่อรู้สึกว่า จะหนักหนาสาหัสอยู่นะศรัทธาญาติโยม คือตอนเช้าหลวงพ่อจะได้ไปฉันที่ขอนแก่น งานของ นายก อบจ. พ่อของพ่อตาของเสียโต ถ้าหลวงพ่อไม่เจ็บไม่ป่วยนะ คงจะไป วันเกิด เพราะท่านก็มีพระคุณ พระคุณต้องทดแทนอย่างที่ว่า ท่านได้ถวาย สร้างสะพาน ที่ถวายเมื่อกี้เนี่ย พร้อมครอบครัวของท่าน หมดไปหลายเงินเหมือนกันนะอย่างที่พวกเราได้รู้ได้ทราบนะ หมดไปเกือบล้านนะ อันนี้ก็คือเจ้าภาพครอบครัวเนี่ยหลวงพ่อก็คงจะได้ ไปร่วม ครูบาอาจารย์ฟังองค์เขาก็ได้มนต์พระมากอยู่นะ ก็มีท่านเจ้าคุณวัดโพธิสมภรณ์เจ้าคุณราชวรารังการ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะ หลวงพ่อก็เป็นผู้เข้าไปร่วม แล้วก็กลับมาพอกลับมาจะขึ้นภูก้อนอีก วันที่20นะลูกหลานนะ พอหลวงพ่อมอง ดูอายุสังขารของหลวงพ่อหลวงพ่อโอ้ไหวหรือเปล่านะ ก็มองดูเหมือนกันนะ <coughs> อันนี้แหละคือ บางทีบางสิ่งบางอย่างโลกนะ ให้พวกเรา ดู สิ่งไหนบางทีมัน ไม่ชอบใจ แต่เหตุผลมันลงตรงนั้น เราก็ต้องได้ทำ จะให้ชอบใจซะก่อนจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นไปไม่ได้หรอกมันยากเกิดมาในโลกเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็คงไปเกิดที่องค์คนเดียว <coughs> ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับใคร พออยู่คนเดียวก็อีกละทีนี้ ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึมอีก เพราะอะไรเพราะมันคิดมากค่ะ นี่แหละอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรเพื่อนฝูง ให้ระวังวาจานะ ให้พวกเรา จำเอาไว้ <coughs> อยู่คนเดียวให้ภาวนาให้มาก อย่าไปคิดปรุงฟุ้งถ้าคิดปรุงฟุ้งเป็นบ้าได้ง่ายๆนะ เพราะอะไรเพราะ มันเอาไม่อยู่ ถ้ามันปรุงฟุ้งมันฟุ้งไปทำไม ต้องใช้ปัญญา ตะล่อมหรือปลาม ปรุงไปทำไม คิดว่าจะตายไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมใจ แต่ว่าคิดว่าแต่แกตายไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมใจ ต้องปรามตนเองนะ ถ้าปรามตนเองนะแต่นี่มันก็หดเข้ามาแล้วใช่ ในหน้าที่เดี๋ยวนี้คืออะไร หน้าที่อยู่คนเดียวอย่างนี้คืออะไร หน้าที่ของเราเดี๋ยวนี้คืออะไร มันย้อนเข้ามาหาตัวใจตัวผู้รู้มันไม่ปรุงไม่ฟุ้งนะนี่แหละมันก็จะเข้าสู่ความสงบ เพราะนั้นท่านอยู่คนเดียวให้ระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าพวกเราไปที่ไหนก็ตามไปเมืองนอกเมืองนา ไปเรียนหนังสือไปธุระทำธุระอะไรก็ตาม ถ้าไปเลยไปหาปิคิดปรุงฟุ้งหมดท่าเลยนะเสียหลักเลย เสียหลัก เพราะนั้นเราต้องเอาหลักธรรม เอาหลักธรรมเข้ามายึด ทางด้านจิตใจ บังคับให้อยู่กับตัวเองให้พุทโธอย่างเดียว อันนี้ก็คือการอยู่องค์เดียวคนเดียว ต้องระวังอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรกับเพื่อนฝูง การจะพูดจาพาทีอะไรออกไป ต้องคิด มันจะกระทบกระเทือนไหม มันจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของเขาไหม หรือมันจะเกี่ยวข้องกับ ส่วนรวมส่วนกลางส่วนใหญ่ไหมจะทำให้เสียหายไหม สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องได้คิดนะ ได้คิดเหมือนกันแต่บางสิ่งบางอย่าง เราหลีกลี่หนีไม่พ้นหนีไม่ได้จุดนี้ต้องไปตรงนี้ ถึงจะผิดก็ต้องยอมรับผิดแล้วมันต้องจำเป็นจะต้องได้พูด จะต้องชี้แจงในจุดนี้อันนี้มันก็จำเป็น ถ้าเราพิจารณากลั่นกรองไตร่ตรองด้วยเหตุและผลแล้วนะ แต่ถ้าพูดไปแล้วพูดไปเถอะแต่พูดไปเสียหาย พูดตรงอยู่ถูกต้องแต่มันเสียหาย เสียหายแล้วมันแก้ไม่ได้นะเสียเพื่อนเสียฝูงเสียครูบาอาจารย์เสีย หมู่เสียเพื่อนนะแต่เราพูดไปเนี่ย ถึงจะอยากพูด เปิดเผยความจริงขนาดไหนเราก็ต้องอดไว้ก่อนเพราะมันจะเสียหาย ความหายนะ มีอยู่ข้างหน้าเราจะไปพูดทำไม ถ้าพูดขึ้นมาแล้ว เอาชั่งน้ำหนักดู พูดกับไม่พูดอันไหนได้ประโยชน์มากกว่ากันถ้าเราพูดไปได้ประโยชน์มากกว่า อันนั้นเราก็พูดถ้าเราพูดไปแล้วเสียหาย เราพูดไปทำไมพูดไปแล้วเสียหาย สิ่งเหล่านี้ก็มันต้องใช้ปัญญาใช้ปัญญาเหมือนกันนะคณะทาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะเราเกิดมาในโลกนี้ก็อย่างที่หลวงพ่อหลวงตาได้พูดให้ฟังนี่แหละ มันมีมากหลากหลายเหลือเกิน นานาจิตตังนานาทัศนะในความคิดความเห็น อย่าไปทางหนึ่งมันก็เสียทางหนึ่งไปทางหนึ่งมันก็เสียทางหนึ่ง แต่จะให้ได้ทุกอย่างทุกทาง เป็นไปไม่ได้ถ้าเราไปอย่างที่หลวงพ่อไปเอาหลวงพ่อพูดให้ฟังไปโน่นไปนี่ไปเนี่ย มันก็ได้ชุมชนสังคม แต่สุขภาพของเราล่ะสิ ไหวไหมเผลอๆตัวเองตายก่อน เพราะอะไรเพราะมันเหนื่อยมันเพลียมันหิวโหยเพราะอะไรเพราะไม่ได้พักผ่อน นี่มันเสียไหมจุดนี้มันก็เสียนะ แต่มันได้ไหมได้นะเนี่ย สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเราต้องมองท่านมองเรามองเขามองเรา มองตนเองด้วยนะ อย่างคนโบราณแต่เราก็ไม่อยากจะพูดคำนี้ออกไป พอมันพูดคำนี้ออกไปบางทีมันเสียหาย แต่มันก็เป็นพูดเป็นแนวความคิดอีกเหมือนกัน คน โบราณเขาบอกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ตามไม่จริงเราต้องดูอีกเหมือนกันจุดนี้นะเอ็นดูเขาคล้ายๆว่าสงสารเขา แต่พอ เราสงเคราะห์ไปแล้วเราตายเลยจิบหายเลยเนี่ยเผลอๆเขาคุกเข้าตารางอีกต่างหาก เผลอๆล่มจมจิบหายอีกต่างหากเนี่ย อันนี้สิ่งเหล่านี้มันก็ต้อง อย่างที่หลวงพ่อได้พูดให้ฟังต้อง แบ่งเส้น พิจารณา เสียหายไหม ได้ไหม ได้ใครเสียใคร ถ้าว่าได้ เปรียบเขาเกินไปก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเราเกิดมาในโลกไปเอาเปรียบเขาคนมากเกินไปเราก็ไม่ควรจะอยู่กับโลกเขา แต่เสียเปรียบเขาจนเกินไป ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะ เราเกิดมาในโลกนี้ เราต้องพึ่งพาอาศัยกันเขาจะเอาเปรียบเราอย่างเดียวก็ไม่น่าจะถูกต้องนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือ การอยู่ด้วยกัน การวางตัวการพึ่งพาอาศัยกัน สรุปแล้วก็คือให้มีการยืดหยุ่นหากัน มีเมตตาต่อกันการอยู่เพื่อนมนุษย์อยู่ด้วยกัน ถ้าเอาแต่ใจตัวเองว่าข้าพเจ้าเนี่ยพูดถูกคิดถูกพูดถูก ดันทุลังอย่างเดียวหัวชนฝาอย่างเดียวไม่ยอมฟังใครเลย ใครก็อยู่ด้วยยากเหมือนกันนะ ใครก็อยู่ด้วยยากเพราะอะไรเพราะว่าไม่ยอมฟังใคร ไม่ยอม เมตตาสงเคราะห์อนุเคราะห์ใครไม่ยืดหยุ่นต่อกัน การอยู่ด้วยกันมันต้องมีการยืดหยุ่นนะ บางทีเราก็ผิดก็มี บางทีเขาผิดก็มีแต่เมื่อเขาผิดเขาเจตนาไหม เราทำเนี่ยเราเจตนาไหม ถ้าเราเจตนามันก็ไม่ดีเอารัดเอาเปรียบเขาแกล้ง ตั้งใจทำให้เขาเดือดร้อน เจตนาไม่ดีมันเป็นบาปอกุศลในจิตใจของเราลึกๆแล้วนะ แปลว่าคิดไม่ดีแล้ว ในเมื่อเราคิดไม่ดี การกระทำออกไปมันก็ไม่ดี เพราะมันคิดผิด การพูดออกไปมันก็ไม่ดีพอคิดแล้ว คิดแล้วยังค่อยพูด เพราะนั้นเรื่องคิดนี่สำคัญ การที่จะระวังความคิดได้เนี่ยจะทำอย่างไร ไม่มีอย่างอื่นนอกจากสมาธิ นอกจากสมาธิของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละจะเข้ามา เป็นเครื่องรังวัดหรือเป็นเครื่องจับ ในใจของเรา เมื่อทำจิตใจของเรานิ่ง จิตใจของเรานิ่ง ผ่านความนิ่ง ผ่านความสงบ ในเมื่อผ่านความสงบจิตใจเอาอยู่แล้วนะเราจะฝึกยังไง เราจะให้มันฝึกคิดไปทางไหนเหมือนกับควายป่านะ เรื่องควายของเราเนี่ย เรายังไม่ได้ฝึกมัน มันจะจับมาไถนาได้หรือไม่ได้ มาใส่เกวียนได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรเพราะเรายังไม่ได้ฝึกมัน จากนั้นเราก็พยายาม พอมันดูมันมีกำลังพอที่จะทำงานได้ เราก็จับมาเนี่ยจับมาสนตะพายมันโอ้โห ก่อนที่สนตะพายได้เนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะ ถ้าตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วกันสนตะพายยากเผลอๆมันจะสู้คนขวิดคนอีก เขาจะต้องสนตะพายแต่ <coughs> สมัยตัวมันยังเล็กๆอยู่ จากนั้นพอสนตะพายเสร็จแล้วก็ฝึกแล้วท่าน ฝึกให้มันเดินตามฝึกให้มันไปข้างหน้า แล้วก็ฝึก ใช้เชือกให้กระตุกให้มันไปทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลัง พอเสร็จแล้วก็เอาเข้า ล้อเข้าเกวียนอะไรฝึกนะ ผลที่สุดมันก็ทำการทำงานได้นี้ก็เหมือนกันใจของเรานะ ใจของเราไม่ได้ฝึกปล่อยปละละเลยใจไม่เคยเป็นสมาธิเสียเลย ใจ ปล่อยอิสระ และทีนี้เราจะนำใจให้มันคิดมันก็คิดเรื่อยเปื่อยของมันมันเอาไม่อยู่ทีนี้ ถ้าหากว่าใจของเราฝึกนำมากำหนดลมหายใจเนี่ยคล้ายๆว่าจับมันมาเลย จับใจของเราเข้ามาฝึกนะ จับใจของเราให้มาฝึกกับสมาธิเนี่ยกำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธมันก็ทะเลถลายไปอีก เหมือนกับเราจับวัวควายอย่างที่ว่านะพยองพองตัวกระโดดโลดเต้นนะแต่ที่ยังไงเราก็คิดว่าต้องฝึกไว้ ต้องนำมาฝึก ถ้าไม่ฝึกนั้นเป็นควายป่าไปนะ มันไม่ดีแน่ เราก็ต้องจับมาอีกมาฝึก หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธ หรือให้มีสติอยู่กับตนเอง เราเคลื่อนไหวยังไงให้มีสติการเคลื่อนไหวของเราเรานึกคิดเรื่องอะไร เราให้มีสติ สติคือเชือกนะเชือกมัด มัดวัวมัดควาย เชือกอันนี้ก็คือเหมือนกันสติคือมัด ตัวผู้รู้คือใจ อย่าให้มันคิดไปทางอื่นตัวผู้รู้นามธรรมตัวนั้นมันพยองพองตัว มันกระโดดโลดเต้นเราเอาสติเข้าไปจับยึด มันก็วิ่งไปขาดสติเอาจับมาอีกเชือกขาดกลับมาดึงมาอีก ผลที่สุดหลายครั้งต่อหลายหนนะ เรามีความพยายามอยู่ เหมือนกับเราฝึก สัตว์นะ เรามีความพยายามอยู่มันไม่เหลือวิสัยนะพวกเราท่านทั้งหลายนะพระเณรลูกหลานนะ พอฝึกเข้าไปมากๆเข้าไปเอาสติจับมันอยู่เลยทีนี้ คุ้นเชื่องเขาเรื่อยๆ พอจิตใจของเราเน่งสงบ เป็นหนึ่ง ทีนี้เราจะคิดเรื่องอะไร มันจึงจะมีเหตุมีผล เมื่อคิดไปแล้วการกระทำออกไปมันถูกต้องไหมที่การกระทำของเราเนี่ย และการพูดของเราก็เหมือนกันมันถูกต้องไหมที่เราพูดออกไปนี่นะ นี่แหละ สรุปแล้วก็คือต้องฝึกซะก่อน มีสติสัมปชัญญะฝึกใจของตนเองซะก่อน ถ้าเราไม่ได้ฝึกจุดนี้นะ มันจะปล่อยไปตามระเหยลอยลงไปเรื่อยบางทีคือกิเลสราคะเข้ามา ควบคุมกิเลส เราก็คิดไปทางกามราคะเราละ ผลที่สุดไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วแล้ว มันกัดดะไปหมดเลยไม่ฟังคำใครเลย เพราะความรักเข้ามา เพราะความโกรธเข้ามาก็เหมือนกัน ไม่ได้ดูตาม้าตาเหลือไม่ได้ดูพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ทั้งด่าทั้งถีบทั้งเตะทั้งอะไร มีอะไรอยู่ใกล้กันคว้ามามีดมาปืนมา เพราะอะไรเพราะ ใจของเรา ไม่ได้ฝึก ในเมื่อใจไม่ได้ฝึกใจมัน ไปตามอารมณ์กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ โมหะมันหลงอยู่แล้วนะโมหะคือความหลง ครอบคลุมอยู่ ตัวโมหะตัวนี้แหละ มันอยู่ในจิตใจ มันหลงซะก่อนมันจึงโกรธมันหลงซะก่อนมันจึงโลภ มันหลงมันเสียก่อนมันจึงรัก ถ้าหาว่าไม่หลง มันจะไม่โลภไม่โกรธไม่รักไม่ชังนะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นในหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านว่า พระอรหันต์เท่านั้น ที่จะตัดกิเลสตัว ความหลงได้ ตัวอวิชชาคือความหลงได้ พระอนาคาเนี่ยตัดได้แต่กิเลสราคะกับโทสะ ราคะคือความกำหนัดยินดีรักสวยรักงามกระเด็นออกจากใจของพระอนาคามี แล้วก็กิเลสโทสะคือความโกรธโมโหโกธา งุนง่าน กระเด็นออกจาก ใจของพระอนาคามี แต่กิเลสโมหะเนี่ยความหลงในตัวเองความหลงในเรื่องต่างๆมันยังติดอยู่ในจิตใจ ยังเป็นพระอนาคามียังมีความหลงละเอียด อยู่ในจิตใจ เพราะนั้นท่านตายไปท่านมรณภาพลงไปพระอนาคามีมรณภาพลงไป ท่านยังเข้าสู่นิพพานไม่ได้นะ เพราะยังมีกิเลส โมหะอยู่คือความหลงอยู่ อวิชชายังอยู่ในจิตใจของท่านอยู่ ท่านจะต้องขึ้นไปชำระอยู่ ชั้นพรหมชั้นพรหมห้าชั้นนะชั้นที่อยู่ของพระอนาคามีเนาะ พระชั้นพรหมห้าชั้น อวิหาอัตปาทุสสาทุสเสียกนิฐา พรหมพระอนาคามีจะขึ้นไปอยู่ในจุดนั้น จากนั้นไปชำระ ไปชำระในจุดนั้นคล้ายๆว่าไปภาวนาไปกันกรองไตรตรอง ให้ซะก่อน จากนั้นท่านรู้แจ้งเห็นจริง ใจของท่านหลุดพ้น จากนั้นจัดใจของท่านหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสท่านเข้าสู่นิพพานเลย พระอนาคามีจึงไม่ลงมาเหยียบโลก วัฏสงสารนี้อีก พอขึ้นไปแล้วไปอยู่พรหมออกจากพรหมก็เข้าสู่นิพพาน นี่แหละอันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะพระพุทธศาสนาเพราะนั้นให้ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมทุกคนนะเรื่องฝึกจิตฝึกใจนะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญ ถ้าคนไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจปล่อยจิตปล่อยใจก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดเปรียบเทียบให้ฟังว่า เหมือนกับวัวป่าควายป่าหรือวัวควายที่เราไม่ได้ฝึก เอามาเนี่ยเอามาใช้งานผลที่สุดก็นะเป็นควายป่าเป็นควายเถื่อนป่าเถื่อน มีแต่ความดุร้ายแหละทีนี้ใจของคนเราก็เช่นอย่างนั้นเหมือนกันนะเพราะนั้นเราต้องพยายามฝึก ฝึกจิตฝึกใจฝึกยังไงก็ต้องฝึกตามแนวแถว พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าตามแนวแถวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านแนะนำบอกกล่าวอันนี้แหละเป็นหนทางเป็นหนทางที่ถูกต้อง เป็นหนทางแห่งความร่มเย็นเป็นสุขสำหรับพวกเรา ท่านทั้งหลาย ต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะท่านี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาภาวาสิโต สัพพเวรมติ กันโต นิบุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ กายยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุโดภราโดทีโร วันนโดปฏิภาณโด สุขัสสดาตเมธาวีสุขังสวัติคัสติ อายุงดัตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ดีคายุยาสวาโหติยาทายาตุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต